เมื่อวันที่2ได้รับ สินค้าก็เลยสักประมาณบ่าย 3 โมงก็ทานเลยค่ะ2 เม็ด ก็ เราก็นอนอะไรตามปกติก็ไม่ได้คิดอะไรพอตื่นขึ้นมา ก็ลืมปกติแล้วจะตื่นขึ้นมาก่อนที่จะลืมตาได้ต้องขยี้ตาก่อนประเดิมในตามันจะมีเป็นเม็ดเล็กๆๆๆคล้ายๆทรายละเอียดนะคะตรงหัวตา ก็ขยี้ก่อนถึงจะลืมตาได้ เอ๊ะวันนั้นพอนอนเอียงก็หันไปก็ ทำไมวันนี้ ไอ้รูปที่อยู่ข้างผนังข้างฝาทำไมวันนี้สีมันเปลี่ยนไปเอ๊ะใครไปเช็ดหรือใครไปล้างหรือใครไปทำสีใหม่ให้ ก็นอนคิดอยู่ตั้งนาน
แล้วคุณป้าเล่าละเอียดนิดหนึ่งอาการตาที่เกิดขึ้นดูแลมองภาพไม่ชัดอะไรต่างๆหลังจากกินวันแรกกี่เม็ด
นี่วันแรกวันเดียว
วันแรก
วัน
วันเดียวกี่เม็ด
2 เม็ด
2 เม็ดวันเดียว อาการดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ในความรู้สึกป้า
อ๋อมันไม่ใช่ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์คือความหมายความที่ภาพเก่าที่เรามีปัญหาต้องขยี้ตาเนี่ย มันหายไปเลยแล้วก็ตอนตื่นมาใหม่ๆก็งงเอ๊ะมันเกิดดอกไม้ทำไมสี มันสดใสแบบว่ามันเป็นไปได้ไงก็พลิกไปพลิกมาก็ยังนอนอยู่บนเตียงนะฮะ แล้วก็
ขี้ตาเป็นยังไง
ขี้ตาออกมาเป็นก้อนแข็งๆเป็นก้อนเลยนะฮะก็เลยเอามือเขี่ย พอเขี่ยเสร็จเอ้า ไอ้ก้อนแข็งมันก็ออกมาก็มาบี้เอ้าไปตับอีกทีทำไมตรงหัวตามันมีเป็นเหนียวเหนียวแป้งเหมือนแป้งเปียกอะค่ะ
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นก็นั่งคิดอ๋อนึกได้ ด็อกเตอร์ให้ยาตามาก็กิน2 เม็ดนี่มันเป็นถึงขนาดนี้เลยก็เลย ทำอะไรไม่ถูกกันเลยดีใจกันนั่งมองเอาพอเรานอนเราตื่นมาเราไม่ได้ใส่แว่นเอ๊ะเราไม่ใส่แว่นแล้วทำไมเรามองเห็นดอกไม้สีมันสวย และดอกไม้อันนี้มันก็เคยมัวมัวเซาๆอยู่อย่างนั้นมาตั้งนานแล้ว
เป็นภาพบนฝาผนัง
มันก็เลยเอ้าเอาแว่นมาใส่อ่ะ มันไม่ใช่พอถอดแว่นออกก็เลยบอกอ๋อ เพราะตาอันนี้นี่เองซึ่งแบบว่าทีนี้เช้านั้นตื่นเต้นดีใจมากทำอะไรไม่ถูกว่าจะโทรเล่าให้ด็อกเตอร์ฟังอย่าพึ่งเดี๋ยว ตั้งสติก่อนแล้วบอกว่าเอาอีกสักคืนหนึ่งนะ แล้วค่อยเล่า วันนั้นปกติตาตัวเองเนี่ยไม่สู้แสงแดดพอถ้าเดินแสงแดดปกติจะต้องเป็นคนใส่หมวกแก๊ปแล้วก็ดึงไอ้เนี่ยลงมาปิดไม่ให้แสงแดดมันจะท้อนเข้าตาเรา ปรากฏว่าวันนั้นออกไปเดินพอเสร็จเรียบร้อยแล้วรู้แล้วว่า ยาตาตัวนี้มันวิเศษขนาดนี้ลองไปเดินกลางแดดดูซิเดินก็ ไม่แว่นเวิ้นหมวกเหมือกไม่สนแล้วสามารถเดินผ่านแดดตอน 10 โมงเช้าถึง 11 โมงได้เลยค่ะอย่างที่ว่าไม่สะทกสะท้านเลย
เดี๋ยว กินแค่วันเดียว
วันเดียวพี่นุ 2 เม็ดเท่านั้นเอง
นี่วันที่สองวันมื้อที่สองละ ครั้งละ2 เม็ดวันที่สอง
มันฟังแล้วมัน
ไม่ได้พูดเอาใจนะ
โอ้ ไม่เคย รู้นิสัยอยู่แล้วว่า
ใช่
อันไหนไม่ใช่เนี่ย
ก็มันวันเดียวอะฮะ
มันบอกว่าอยากให้ออกมาขายพรุ่งนี้มะรืนนี้
เหรอฮะ
อยากจะถล่ม
โอ้โหสุดยอดอ่ะแล้วจากวันนั้นมาแล้วที่สองที่สามกินต่อเนื่องไหมครับ
กิน
อ่ะแล้วเล่าอาการวันที่สองที่สามหน่อยครับ
ก็หมายถึงว่าตัวอาการของที่ตาที่มันออกเป็นแฉะๆเหมือนแป้งเปียกมันเหนียวเหนียวยังไงนะมันไม่มีแล้วค่ะอย่างเมื่อเช้านี้ไม่มีและที่เป็นเม็ดเม็ดแข็งแข็งก็ไม่มีก็ถือว่าปกติตื่นมาปุ๊บสามารถลืมตาได้เลยไม่ต้องขยี้ค่อยๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องค่ะ ปึ้งเข้ามาเลยปึ้งแล้วก็บอก ก็นอนดูเพดานรู้สึกแม่มันสวยจริงๆ
โอ้เลยฮะ กี่นับจากวันนั้นถึงวันนี้ กี่วันแล้วครับ
วันที่สองได้รับยาใช่ไหมครับสองรับยากิน
5 2 3 4 5 4 วัน
3 4 5
4 วัน
4วัน
อาการคือบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เพราะมันดีขึ้นอย่างบอกไม่ถูก
มันเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้หมายถึงว่าตัวความรู้สึกตอนนี้นะคะแว่นเนี่ยไม่อยากใส่แล้วเพราะว่าความแจ่มเนี่ยพอเราอย่างเงี้ย แทนพอเราเนี่ยเราจะดีกว่าเราใส่แว่น
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยพออย่างเงี้ยมันมองไม่เห็นมันต้องใส่แว่นช่วย
ครับ
มันกลับกันแล้วค่ะคือแว่น
ป้าต้องไปตัดแว่นใหม่แล้วแหละครับ
มัน 4 ปีแล้วค่ะอันเนี้ย